สวัสดีครับมาแกะ สินค้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสินค้าเป็นอะไรนะครับ ผมซื้อในช่วงโปรนะครับ ก็ 11 11 ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Hub USB นะครับUSB to USB Hub นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือในโน้ตบุ๊กนะครับ บางเครื่องมันใช้ USB เยอะนะครับแล้วไม่พอก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ก็จะ มีอย่างเดียวนะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นที่แบบ USB to USB หรือว่า Type C to USB ก็มีนะครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น combo นะครับ combo หมายถึงว่า จะเลือกที่เป็นแบบ USB อย่างเดียวก็ได้ นี่นะครับ USB 3.0 นะครับ สีน้ำเงินนะครับ หรือจะเป็น Type C นะครับ แล้วก็แปลงเป็น USB 3.0 แล้วฝั่งนี้ก็ ต่อ USB ได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ 1 2 3 4 นะครับ คือบางทีต่อ เมาส์คีย์บอร์ดจากโน้ตบุ๊กนะครับ ต่อเมาส์คีย์บอร์ด ต่อปรินเตอร์ พวกนี้นะครับ ต่อ ข้อมูลจากมือถือเข้าโน้ตบุ๊กพวกนี้นะครับแล้วไม่พอนะครับ ก็เลยต้อง ซื้อตัวนี้มาเพิ่ม นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถกดลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ